นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะลูก หิวไหมลูก วันนี้แม่มีขนมอยู่ในตู้กับข้าวนะคะ ลูกลองไปหยิบดูสิลูก
ครับแม่ผมขอนั่งทำการบ้านก่อนนะครับ
ครับลูก
เครียดเว้ย กินเหล้ายุคโควิดก็ ขวดใครขวดมัน แม่มึง มีอะไรให้กูกินไหมวันนี้
มีจ้ะพี่ แดงยกกับข้าวในตู้กับข้าวให้พ่อสิลูก
ครับแม่
เออดีลูกขอบใจมากตั้งใจเลยนะมึง วันนี้กูเครียดนะ เฮ้ยกับข้าวมีแต่น้ำพริกเหรอ แล้วกูจะกินกับ ได้ไงกินกับเหล้าได้ไง
พี่กับข้าวมันมีแค่นี้ละพี่ เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี ไหนจะค่าเล่าเรียนแดงอีก เราต้องประหยัดนะคะพี่
เฮ้ยมึงเถียงกูเหรอ มึงเถียงกูเหรอ
อย่าพ่ออย่าทำร้ายแม่
อย่าพี่
วันนี้กูไม่ทำนะ ต่อไปอย่าเถียงกูอีก
จ้ะพี่
เข้าใจไหม
จ้ะพี่
โอเค
เฮ้ยแดงเป็นไรวะเพื่อน
เออเป็นไรวะเพื่อน
ในช่วงนี้เครียดเรามีอะไรให้ลองอ่ะ
หรอคืออะไรวะ
เดี๋ยวข้าลองแอบเอาของน้ามา
มันคืออะไรวะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้
เออข้าก็อยากลองเหมือนกันว่ามันคืออะไรวะ
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ ครูคะครูคะเมื่อตะกี้มีข่าวสารวัตรนักเรียนมาบอกหนูว่ามีเด็กชายไก่เด็กชายแดงเด็กชายชัยไปแอบนั่งสูบบุหรี่หลังโรงเรียน ค่ะ
อะไรนะ
ไปแอบนั่งสูบบุหรี่และดื่มเหล้าที่หลังโรงเรียนค่ะ
จริงเลย
ค่ะ
เออ เดี๋ยว ขอบใจมากหนูขอบใจมากเดี๋ยวครูจะตามออกไปดูนะ
ค่ะ
โอเคดีมากทำหน้าที่ได้ดีมากเดี๋ยวครูออกไปดูโอเค
เฮ้ยแดงลองกินดูไหมพอกินแล้วจะลืมทุกอย่างอ่ะ
ไหนวะ ลองดูดิ
เห็นว่า
เฮ้ยแดงลองดูไหม มันเท่นะเว้ย
หยุดนะ ทำอะไรกันอ่ะ แต่งกายให้เรียบร้อยดิ เสื้อผ้าหลุดลุ่ยหมด มีอะไรอ่ะ เอาไปดูดิ เอาไปครูดูดิ เหล้า อะไรอีก บุหรี่ไฟแช็ก ใครเอามา
ผมครับ
ทำไมถึงเอามาน่ะรู้ไหมมันไม่ดีอ่ะ
ครับ
เนี่ยรู้ไหม โรงเรียนเราปลอดยาเสพติดเอาของไม่ดีมาโรงเรียนมันมีความผิดเข้าใจไหม
ครับครู
ทำมากี่ครั้งแล้ว
ครั้งแรกครับ
ครั้งเดียวครับ
แล้วที่บ้านล่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
มันผิดกฎหมายเข้าใจไหมครับ แล้วทำยังไง รับปากครูได้ไหมเนี่ย
ครับ
จะไม่ทำอีก
ครับครู
นะ ไก่เธอ มีความผิดเยอะเธอเป็นคนเอามาเอาสิ่งที่ไม่ดีมาให้เพื่อน
ครับ
เข้าใจไหม เดี๋ยวครูจะไปพบผู้ปกครอง
ครับครู
เลยส่วนสองคนเนี่ย นะเดี๋ยวตามครูไปที่ห้องเสมารักษ์ นะครับ เอาของกลางมา เดี๋ยวตามครูไป มา เป็นไงบ้างไหนลองเล่าให้ครูฟังสิ
วันนั้นไอ้ไก่มันชวนให้มันเห็นผมนั่งเครียดๆครับมันเลยชวน
เหรออ๋อ
แล้วก็พออีกวันก็เอามาครับ แล้วมันก็เลยไปลอง ว่า เครียดนิดหน่อย
ก็คือ เดี๋ยวครูจะ คุยกับผู้ปกครอง นะครับแล้วก็ ทำหน้าที่ ตักเตือนว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ นะเข้าใจนะโอเคนะ ขึ้นไป โอเค
สวัสดีครับครู
สวัสดีครับ
ไอ้เจ้าแดงลูกชายผมมันมาทำอะไรผิดครับครู
ก็คือ เขามีความผิดก็คือ เอาสิ่งเสพติดเข้ามาโรงเรียน
อ๋อครับ
นะครับก็คือมันเป็นการผิดระเบียบของโรงเรียน ที่จริงมันสิ่งที่ไม่ดีผิดกฎหมายด้วยแต่ทีนี้ในฐานะความเป็นครูก็
อืม
บอกตักเตือนเขาไปแล้วแหละดีแล้วนะครับฝากคุณพ่อคุณแม่ให้เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีกับลูก นะส่วนครูก็ ว่ากล่าวตักเตือนนะเรียกพ่อแม่มาคุย
ครับ
นะจะได้ไม่มีปัญหา นะครับ ก็ฝากก็คืออย่าดุลูกนะครับอย่าไปลงโทษเขาพูดกันดีๆให้ความรักความอบอุ่นนะครับ
ครับ
ก็ ฝากนะครับ กำชับ สอนในเรื่องเขาดีๆนะครับ ส่วนทางโรงเรียนก็จะดำเนินการบันทึกข้อความ นะครับ แล้วก็ สอนเขาในสิ่งที่ดีๆนะครับ ก็ฝากขอบคุณผู้ปกครองที่มาวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครูมากครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
วันหลังนะครับผมจะเป็นตัวอย่างที่ดีกับลูกนะครับ
ครับผม
เพราะวันนั้นที่ใส่อารมณ์กับลูกกับเมียไปหน่อยคือมันเครียดกับเรื่องงานนะครับ
ครับ
ครูครับแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ลูกครับ
ครับดีครับดีดีเดี๋ยวมีปัญหาอะไรก็คุยกันครับผม
ครับครับครับ
ฝากด้วยครับโอ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
เคครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดี
ครับผมครับ
มากค่ะ
ครับ
ครับ